สุดงงรถจักรยานยนต์2 คันจอดไว้หน้าบริษัทท่อน้ำประปาแตกทำให้พื้นทรุดตัวรถจักรยานยนต์จมน้ำได้รับความเสียหาย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าบริษัทวิริยะประกันภัยเลขที่ 323/3 หมู่ 13 เมืองพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้บริเวณ ฟุตบาทเกิดทรุดตัวลงเนื่องจากท่อน้ำประปาแตกทำให้บริเวณดังกล่าวรถจักรยานยนต์ Honda PCX สีดำป้ายทะเบียน 3กไก่บมชลบุรี 3407 และรถจักรยานยนต์ Honda คลิกป้ายทะเบียนชชิงกไก่กไก่ชลบุรี 33 ซึ่งจอดอยู่ตกลงไปภายในหลุมได้รับความเสียหายทั้งสองคัน นอกจากนี้แล้วยังมีประชาชนขี่รถจักรยานยนต์ Honda สีดำป้ายทะเบียน 3กไก่กไก่ชลบุรี 3697 มุ่งหน้าจะไปพัทยาใต้ก่อนที่จะตกหลุมขนาดใหญ่บริเวณดังกล่าวที่มีท่อประปาแตกทำให้น้ำไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งมองไม่เห็นตกหลุมรถจักรยานยนต์จมลงไปในน้ำเช่นเดียวกัน นางสาวพกาพันธ์บุญลาภอายุ 26 ปีผู้เห็นเหตุการณ์ได้เล่าให้ฟังว่าบริเวณฟุตบาทหน้าบริษัทเกิดท่อประปาแตกตนจึงได้โทรศัพท์แจ้งไปยังประปาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่รับสายจึงได้หาเบอร์โทรศัพท์ติดต่อประปาสาขาพัทยา ก็ได้มีเจ้าหน้าที่รับเรื่องเอาไว้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าก่อนที่จะเงียบหายไปตนก็รอจนเที่ยงวัน ก่อนที่จะไปรับประทานอาหารก็เห็นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าจมตกลงไปอีกในบริเวณที่มีน้ำประปาแตกอยู่ ตนก็ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงได้โทรศัพท์ไปแจ้งยังเมืองพัทยาเจ้าหน้าที่เมืองพัทยาลงมาดูพื้นที่และถ่ายรูปเอาไว้ก่อนที่จะโทรศัพท์ไปแจ้งประปาให้ซึ่งตอนนี้รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายสตาร์ทไม่ติดทั้งสองคันเนื่องจากจมลงไปในบริเวณหลุมที่ท่อประปาแตกจากนั้นก็มีประชาชนขี่รถจักรยานยนต์ตกลงไปในหลุมที่มีท่อประปาแตกด้วยเช่นเดียวกัน จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ประปาได้ช่วยมาช่วยดูแลบริเวณดังกล่าวด้วยและประการสำคัญขอให้รับผิดชอบด้วย
แป๊บนึงนะคะ คือครั้งแรกเนี่ยท่อน้ำอ่ะมันผุดขึ้นมามันแตกแต่ครั้งแรกมันยังไม่เยอะก็เลยโทรไปที่ประปาโทรไปครั้งแรกไม่ติด
อา อืม อืม
นี่ก็เราประมาณแบบโทรไปเรื่อยๆจนหาเบอร์ของสาขาพัทยา
ครับ
มีเจ้าหน้าที่แจ้งรับเขาช่วยประสานงานกับช่างให้แล้วเขาขอเบอร์ไป
อือฮึ อืม
แล้วทีนี้เขาบอกว่าจะติดต่อกลับมาเขาก็หายไปเลยโทรไปตั้งแต่ 10:30
อืม ครับ
รอจนเที่ยงกำลังจะไปกินข้าวด้วยความบังเอิญที่ออกจากร้านมาดู
ครับ
ก็เห็นรถแบบจมไปแล้ว
อืม
ก็คือ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยโทรไปร้องทุกข์กับเมืองพัทยา
อ่า
เจ้าหน้าที่ของพัทยาเขาก็เลยมาดูมาถ่ายรูปเป็นหลักฐานเขาก็เลยโทรหาประปาสายด่วนให้เนี่ยเพิ่งตอนเนี้ยประปาเขาเพิ่งมา
ครับ อืม
คือรถก็
อืม
จมไปหมดสตาร์ทไม่ติดด้วย
กี่คันครับรถที่ตกลงไป
สองคันของมีจะมีคันนี้กับ PCX
อ๋อแล้วเห็นว่าก่อนหน้านี้มีคนขับรถมอเตอร์ไซค์มามีตกลงไปด้วยครับ
ใช่ค่ะมีคนตกลงไปด้วยพี่ผู้ชายตกไปทั้งคนทั้งรถเลย
อย่างนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามา รับผิดชอบไงบ้างครับ
ก็คืออยากให้ประปามาดูด้วยแล้วก็ช่วยรับผิดชอบด้วยว่าจะเอายังไง
อืม อืม
ไม่ใช่แบบโทรไปแล้วติดต่อไม่ได้ไม่อะไรเลย มาช้ามากกว่าจะโผล่มาดูหน้างานก็คือแบบตอนนี้คือเพื่อนก็ไปแจ้งความแล้ว
ครับ
News24 วิราชทิพย์ศรีรายงาน